แนพนักงานมือนึงมาเห็นค้มสะอาดหนุ่มแกนนี่เลยมาเห็นค้มสาดจริงจรินุ่มแกนกัพ่อใจเนาะบ้าวมาเที่ยวยางเนาะหนุ่มแกนหนุ่มแกนมาเห็นขามสะอาดมือหนึ่งเดิอเป็นพนักงานหนุ่มแกนวางเงินเดือนกัได้โอ้ยตื่นเต้นเนาะเี่ยคนไหลเฮมาดูปพี่น้องเดอดยาตีนกันแล้วบ้านยันยังกันมา พดล้ายแข่งอนี้มาตอนไหนนะนาะดีนงามร้ายไปไหนนามแน้งาแข่งอะไนี่งทสเ้ชาวไทยป๋อเต้นาประเทศปอชาวระเทศสาไทยแมนนวลเพลงชาไทยออกมาออกมา เวิทยาคุณ่ารมด้วยกระดานหัวคอะจานคนไรวะไรแหน่เนา,าะ,าแ,นนะแต่ก็เป็นเตือหัว <c oughs> ยังก็เป็นเต่อคน,คน,นยังเป็นเต๋อคนไรคนไรเกินเต๋อปะยังเตอเนี่ยคือยังเต่อเต่ตอเลือลาน ฮะตือไก่ลายพันตือหมื่นแสน่นพยังไม่แผ่วเะยังไม่แผ่วลนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในไทยโอ้โหว้าวท่าดีใจนะน้องจันโอ้ยตื่นเต้นเนาะเคตรร้ายแฮะมาพูพี่น้องคือเดียวบตีนกันแล้วบาบนี้อีทน้อพีทโคตรรายปีควรร้ายแฮะ มัมีคนบนเื่ไรเจ้ามือทองเที่ยวกันเนาะไร้แอันนี้เบิ้งเบิ้งเบิ้งจะของเบิ้งจะของนของชงนะเอรของนะไร้แ่ได้่มนอยเมเนาาแชีนเมนผ้าทางอีงั้นะแบบอู้คนแบบเสียบบเร่งกีฬาเพราะเธอนยาียบตีกันปุ้ย นี่คือก็งจริงามาสว่างคำคำคนมันสิร้ายเนาะคนร้ายแห่งอดีตงานแดงมันสีแดนเนานมันกกบคอยมีคนนีคนร้ายแหงเขามาเสียมับพลังร้ายเนาะได้หวะมันจะได้ได้มาหอดทางอะดับโลกแล้วดีใจเนาะดิน ่าบกเกอเองก็คือหลงแก่นจนอึ่งหลงแก่นจนเบาพ่ออกแก่นจนเ็ศแบบค่อนคืบคยมากในนู่นหลงแก่นจนอนีแน่แหละนีแ่แหละคือไอคอนสยาม,มน,นี่แหละคืออันดับหนึ่งของโลก<อ>เห็นไงไม่แต่หลอกไฟผ้ากันแดดไปไปไปผ้าสาวลาวพี่น้องเอ้ยมาจากบ้านนอกบ้านหน้ามาจากทงไฮมาจากทงไฮทงหน้ามาจากบ้านนอกบ้านหน้าบกเกอบกเกอ บปกิบฟันบปกิบฟันว่าตัวเองเสด็จมาหดจุดหนีหนอเสด็จมาดินมะเทียวหนอถ้าพี่มี่ถ้ายพามาก็ได้สิบริเลมาเนาะเอืือยแต่ว่าพามากอะเกลือกพามาถ้าพี่มี่เอฟซีก็ซีบริเลมาหอดนีหนาะถ้าพี่มี่เอฟซีซัพพอร์ตซัพพอร์ตน้องแจนก็ได้สิบริเมาประเทศไทยเนาะว่าให้การคอมเมนต์ไว้อย่าให้น้องแจนว่ดินประเทศไทยยังเนาะวันนี้มาหอดแล้วหนอมาหอดเด้อขอบคุณเด้อขอบคุณพี่น้องเด้อ นี่คือรยาของสาวลานะพี่น้องคนบ้เบิ้งเครื่องทำความสะอาดเพิ่นเคร่องทำามสาดพเยครื่องทำามสอาเครื่องทูน้ำเาเ้เสบายดีสบายดีติดตาม้วเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เพิวาขยับ ขยับให้ร่างกิดแมนบอกคนล่าเดี๋ยววาหากอ๋อย้แกงมือแวบมาสนดนตนำตัวน่น้องสัดแนะนำตัวเนี่สบายดีอันนี้คือความงเท้นของน้องดิแลรวซันรไปซันยังแล้วซันอยากเหาเนี่ยนีันอยากเรานีนี่มาไแงใดลละไส มาแต่นูนหรอมาแต่ไหนบาแข่งไหมาแต่แขงไหหลวงพาังหลวงพบาังอ่ะมาจีงก่ผู้สาวะไจะดูปฏิกิริยาของน้องที่ใกเ้่ายสาวนะอันนีเนาะถ้าเราไปนลาวันงใจกสิเร้าเขาบบมหาดยาเีหเ็คกโอ้ยเอาไปเอามาน้องจันสัมผัสเขาเน่อยบดีมาเที่ยวกลางแหลกสัมผัสสัมผัสเขาเซย เอาสัมผัสเขาเนี้ไปสัมผัสเขาเนี้ยขนงพีทท้าม้นงพีแต่ที้ามมามาเหตุงานหรือมาเที่ยวมาเหตุงานก็เห็แทวอะไร้ายคลิปมาเห็นงานหรือมาเที่ยวมาเห็ุงานหรือมาเที่ยวอ่ะนี่มาเที่ยวนี่เลยครับพีแต่อาจเพิ่นมาเห็ุงานคนเล่ามาผอคนเหล่าเลยเลิฟแบบนี้เนอะเหล่ามองผอล่าเนี สาวงามแห่งเมืองจับปลาสักสบายดีสบายดีไทยแลนด์โอ้เป็นอะไรพอมูซึก่าอ่น่ะนั้า่อ้าแมนบอโอ้เอาเบิรงหัสบายดีไทยแลนด์บิ้งสบายดีไทยแลนด์โอ้ตอนอ่านหน่อยตะวันผุ่าหลายๆอ๋อเออคือสีขาดเนาะ แต่ว่าเ้าวบริเฮตเนาะเ้าวบริเฮตเขาลืมเหตคือบ้านนอกเรื่อเทุ่งนอะเฮตคือสิแบบเออวิวมันกมลสมัยมาแต้แข้งจำปลาซักเขาจำปลาซักเนาะสาวเราอายุสิบเก้าปียังบ่ทันมีแฟนโทนโทนโทนบ่ทันมีแฟนหาหาผัวคนไทยอยู่นี่ได้เบิร์ดทั้งไทยเช่นดาวเนาะขอแต่หักจริงเนาะขอแต่หักจริงวางแต่ง นี่ต้องพูดนี่นี่คนนี่ตามหาผู้บ่าวไทยอย่างเดียวเพคนว่ะบอกเอาผู้บ่าวลเหล้าคนว่ะอยากมาอยู่ไทยแม่นบ่ะจักเปอร์เซ็นต์ละใจตอนนี้อยู่เมืองไทยนี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คนลาวนี่บอกเอา็นไหนใจเนาะเ้าสมมุติแบบแบบไอ้นี่แบบไหนแบบไอ้นี่โอเคบ่ะนี่นี่นี่นาตาตาแบบนี้โอเคบ่ะกระเต้าอะไรกันเนาะบ่มากเอาบ่ร่าบ่มากกว่าเอาบ่บ่รอดแบบนี้บ่มากกว่าสิ อ่ะตอบตอบตอบให้เอสซี่นฟังอยู่นึงต้องจังตอบวอได้บัดนี้พี่น้องเพิ่นเกรงใจเบาหน่อยโอ้ยนาำเหล้าเดือนเต้นบ่เดือนเต้นเนาะไปเที่ยวได้บ่แม่นมาเที่ยวได้บ่แม่นมาเบิ่งมอลำเรื่องสิเฮ็ดเงาๆอยู่จังแบบอึ้งแฮงเนาะเลยแเนม่ยเมืองใจขจาวโอ้ยอึ้งเนาะแม่นอึ้งเนี่ยอึ้งขนาดเนาะปวด ฝั่งนี้ก็จะมีล่องเรือนะคเัาจีล,ล่อ,เลองเรือเราได้จะหน่อยนี่จะลงเรือนั่งเรือกลับแมนเขาจีนั่งเรือกลับนั่งเรือกลับจะได้บอลของการยูบูมี่หรือมีนี่แต่ว่าเจ้าผู้ที่ไอ้ผ้าทั้งเรือนี่พู้เรียนไปหอดพ้องแถวอย่างเนาะแถวแถวัดคุณเแถวแถวัดคุณเรียมคุณเรียมยังสังยางน,นี่แหละไปไกลเลยแต่ว่าเฮ่าน่ะบ่ได้ศึกษาผู้ จร,จริงๆรนีเรือเรือสามารถนั่งเรือมาหอดไอคอนสยามก็ได้มาจากพูดแหละไกลๆมันหละแม่นแมนแต่ว่าเขาต้องศึกษาไปทางเรือก ah <mor> ็ได้ไปทางรถไฟก็ได้ไปทางรถเมล์ก็ได้ในเมืองไทยนี่ไปทางรถตู้ก็ได้ทางเครื่องบินก็ได้แต่ว่าเขาต้องศึกษาเรื่องนี้ไปหอดไลหมอไปวัดะรุนก็ได้ไปวัดพระแก้วก็ได้นั่งเรือนี่ไปได้เบิร์ด พ่อต้องเบื้งของมุ่นดีๆเวลาคือเมืองไทยเมืองซีวิไลเนาะไปไปใไอเดียไอียเอาขึ้นขึ้นขึ้นเสียดยังนี่ิืนเฮียยังเนี่ยหนุอมจันสิมาทความสะอาดเนาะหนุอจันมาระ มาเห็นข้อมสะอาดหนุ่มจันนี่เลยมาเห็นข้อมสะอาดจีนี่หนุ่มจันกับพ่อใจเนาะบัวฮาวมาเที่ยวยังเนาะหนก่มจันหแก่มจันไม่เสร็จหนุ่มจันมาเห็นข้อมสะอาดมือหนึ่งเด้อเป็นพนักงานหนุ่มจันวอรเงินเดือนกันเลยเป็นเป็นเป็นนักพลังเป็นพนักงานทำข้อมสะอาดมือหนึ่งเนาะมีจะขึ้นโดดดีได้หนุ่มจัน น้องน้องจันเห็ดคือคือครับพี่น้องพูดนารนี่เป็นเห็นทำความสะอาดมือหนึ่งาะถึงน้องจันนี่นอยังมาทำความสะอาดอยู่นี่กระไรนาะบ่ถึงสันดะมัทเยวะกระไรนาะน้องจันเห็ดงานอยู่นี่น้องจันก็พอใจเนาะบอลเงินเดือนกระไรโอ้บอลเงินเดือนกระไรสิกินยังนะน้องบอลเงินเดือนสิกินยังนะบอดี ตัเอ้วนแดดกับแบบพายุ้องพี่กินท้เขาี่อ๋อกินเขาพี่ยู่้องพี่เห็นงานอยู่นี่พอใจแล้วเป็นไร็นจะไดความของซื้อแ่กีโด้มนอหัวใจยอัวย่างก็เห็นงานอยู่วางนี้เนาะเป็นอะไรเป็นคนวไนาแมาใจมากก็ได้ต้องมีไปน้าเพนน้หัวใจเือเบื่องเหือกเบงเเื้อน้ำเบิงเหือนเบิงเหือ่ะ ยอดบะต้องจานเรือมาแล้วเรือมาแล้ว <so ต้องจานต้องจานเพราะว่าไปยังไปติดต่อหาเขาของเบอร์โทรโอ้มีเบอร์โทรฮะ เป็นปะเน้เป็นวัเป็นเป็้อไยมอยอมแอ้่คุณนโอ้ยอมไทยโอเคครับพอแม่พี่น้องนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่มารับชมคลิปวีดีโอบาหน่อยนะคน้องจันสบายดีบายบายฝากติดตามฝากติดตามน้องเดียสาวลาวแล้วก็น้องจันสาวลาวเด้อน้องจันมีสองยูทูบแล้วเนาะ โอเคบายบายน้องเพชร์บายบายน้องเพชร์บายบายเต้นไทยแลนด์ไทยแลนด์ต้องการไทยแลนด์